สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูจ้า วันนี้จะมาทำผัดเผ็ดหมูสามชั้นจ้า อันนี้น้ำพริกแกงที่ตำเองนะคะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้คือหมูสามชั้นนะคะ เอาไปลวกน้ำก่อนค่ะ เอาไปลวกน้ำก่อนเอ่อหนังมันจะได้เด้งๆจ้ะ เอาไปลวกน้ำซะก่อนแล้วมาหั่นชิ้นบางๆนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงต่างๆจ้า อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวพริกขี้ฟ้า กระชายซอย ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกไทยอ่อนด้วยจ้า มาทำกันเลยจ้า ผัดเผ็ดเนี่ยเราจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันน้อยมันจะไม่อร่อยจ้า ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันก็จะออกเยิ้มๆนะคะ เพราะว่าเป็นผัดเผ็ดเนี่ยมันต้องน้ำมันต้องเยิ้ม ก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยจ้า ประมาณนี้แหละ ทีนี้เราจะใส่น้ำพริกแกงเข้าไปนะคะ ไปผัด ใส่น้ำพริกแกงเข้าไปจ้า น้ำพริกแกงที่ตำเองนะคะ รับรองเผ็ดแน่นอน เพราะใส่พริกขี้หนูแห้งเยอะเลยจ้ะ ใส่พริกขี้หนูแห้งเยอะๆจ้ะ เพราะว่าชอบกินเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดนี่ต้องเผ็ด ต้องเผ็ดเครื่องถึงถึงจะอร่อยจ้ะ ทีนี้เราจะมาผัดน้ำพริกแกงให้หอมๆเลยนะคะ น้ำพริกแกงเนี่ยเราจะใส่เยอะหน่อย เพราะว่าใส่ใส่เครื่องเยอะจ้ะ เครื่องต้องเยอะๆนะคะ ถึงจะอร่อยจ้า ผัดให้หอมๆจ้ะพี่น้อง ต้องผัดน้ำพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ อ่าเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้ะ พริกแกงก็จะผัดนานนานหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะได้มันจะได้มีกลิ่นหอมมากๆ ขนาดนี้แล้วจ้ะทีนี้เราก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปผัดจ้ะ <coughs> ผัดให้สุกเลยนะคะ หมูของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะทีนี้ ทีนี้เราจะมาปรุงรสนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำตาล โอ้ย ชิมรสก่อนจ้ะ ขอน้ำปลาอีกนิดนึงขอน้ำตาลอีกนิดนึง โอเคแล้วจ้ะทีนี้ ทีนี้เราจะมาใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปก่อนนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวใส่ใส่ทุกอย่างใส่จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปก่อนจะได้ผัดจะได้สุกจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่องทีหลัง ผัดถั่วฝักยาวก่อนจ้ะ ถั่วฝักยาวนี่ก็จะใส่ไม่เยอะนะคะจะเน้นหมูจ้ะ จะเน้นหมูนะคะ ถั่วฝักยาวนี่ก็จะผัดแค่ครึ่งสุกแค่นั้นพอ ผัดแค่ครึ่งสุกก็พอแล้วจ้ะ กลิ่นหอมมากเลย ขนาดยังใส่เครื่องไม่หมดนะคะ หอมน้ำพริกแกงจ้ะ ผัดประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่เครื่องทั้งหมดลงไปเลยจ้า ใส่เครื่องทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปจ้าไปผัดจ้ะ เดี๋ยวมาชิมอีกทีนึง เดี๋ยวขอชิมอีกทีนึงนะคะ อืมอร่อยแล้วอร่อยมาก หอมกระชายหอมใบมะกรูดหอมเครื่องต่างๆ อร่อยมาก ตำน้ำพริกเองตำน้ำพริกแกงเองจ้ามาถึงจะอร่อย เราจะไม่ใช้น้ำพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ เสร็จแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูสามชั้นจ้า ไปแล้วจ้าแค่นี้นะจ้าบ๊ายบายจ้า